สรุปการขับขี่วันนี้นิดนึงครับ วันนี้ก็ซ้อมที่บ้าน <coughs> นะครับ ก็คือรอบด้านหลังโน้นนะ ด้านหลังบ้านผม ซึ่งเป็นต้นไม้อะที่เป็นป่านะครับ ก็ ครูของผมก็คือ ครูที่อยู่ใน YouTube นะครับ มีทั้งในและต่างประเทศนะครับ ก็ได้เรียนรู้ทักษะจาก YouTube นะครับ ที่เขาไปเรียนผ่านอะไรนะเอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู Enduro Park อะที่เป็นอ่าสอนขี่มอไซค์ของ บี เอ็ม อะนะ แล้วก็อื่นๆด้วยต่างประเทศก็มีดูคลิปนะครับ วันนี้ก็ได้ทักษะเพิ่มใหม่ ซึ่งอาจจะไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ลองลองขับขี่แล้วนะ ก็ถือว่าโอเค ก็คือยืนขี่นะครับ ยืนขี่นะ ก็สนุกดี ต้องบอกก่อนว่าสนุกดี แต่ก็โคตรเหนื่อยนะครับ เพราะวันนี้มีประสบการณ์คือล้มแปะ ล้มแปะไม่ได้ล้มแบบล้มแรง ล้มแปะ เพราะว่าดินสไลด์ดินมันเป็นทราย พอเจอทรายปุ๊บ มันปัด แล้วก็ผมผมจอดพอดี แล้วก็เป็นจังหวะที่รถดับนะครับ ดับแล้วก็ ปรากฏว่ามันล้มแปะเนี่ยครับร่องรอยทรายนะ crash bar ช่วยได้เยอะไม่มีปัญหาเลย ไม่โดนรถนะ crash bar จากของ Touratech หรือของ เอส อาร์ ซี ผมใช้ของ เอส อาร์ ซี นะโฆษณาให้เขาว่าโอเค แข็งโป๊กเลย เจ็บมือนะครับนะไม่มีปัญหา ส่วนการแฮนด์นี่ธรรมดาถลอกก็ซื้อใหม่นะไม่มีปัญหาแล้วเนี่ยเขาบอกลูกผู้ชายมันต้องมี อันนี้สติกเกอร์นี่ไม่เป็นสติกเกอร์เอามาติดเฉยๆนะอ่ะก็มีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับมีปัญหาการแฮนด์นะครับ ถ้าไปดูสายที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์สไตล์แบบ Enduro อ่ะนะเอา จี เอส ไปขี่ในในในทางฝุ่นทางเข้าป่าเงี้ยนะ มันก็ต้องมีร่องรอยนะ มันต้องมีร่องรอย อันนี้เป็นฝุ่น ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยล้างเลยบอกให้ตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยล้างนะครับนะฝั่งนี้ก็มีนะเนี่ย ต้องบอกว่า crash bar ที่ซื้อมาเนี่ยค่อนข้างที่จะป้องกันได้ดีนะครับ ผมก็ได้ยืนขี่นะ ยืนขี่นี่ก็ ตอนแรกก็บอกเลยว่านะ ไม่โอเค ไม่ไม่ใช่ไม่โอเค ตอนแรกเนี่ยคือ เออเขาเรียกว่าไงนะ ผมไม่คุ้นชินนะครับ ไม่คุ้นชินมันมีอะไรนะ ไฟแยงตานะพวกเรา โทษทีนะอ่ะตอนแรกผมก็ไม่ได้คุ้นชินนะนะครับ แล้วก็มีข้อสงสัยนะครับ ว่าเอ้ยตอนยืนขี่มันต้องใช้เบรกอะไร จริงๆ มันต้องใช้เบรกหลังนั่นแหละ เบรกหลังนั่นแหละ ซึ่งพอใช้เบรกหลังเราเหยียบไปมันก็มันมีเนื่องจากว่าผมขี่เนี่ย ผมขี่โหมด rain อยู่นะ ขี่โหมด rain ใน บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยมันจะมีโหมด Rain Road อะไรเนี่ย Dynamic เอ่อ Enduro Enduro Pro นะ แต่ไอเราไม่ใช่ไม่ใช่ Pro ไอเรามัน Junior หรือ Basic อยู่นะครับ ผมก็เปิดโหมด Rain นั่นแหละ โหมดเดียวที่ขี่อยู่ตอนนี้นะนะครับ ก็เรียนจดจำมาว่าโหมด Rain เป็นโหมดที่ secure หรือ safety สุดแล้ว เพราะว่าอะไร มันมีเรื่องช่วยในการขับขี่นะ ดังนั้นเราเป็นผู้หัดใหม่ก็พึงสังวรเรื่องความปลอดภัยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ การยืนขี่เนี่ย อ่าเขาบอกว่าสำหรับเอ่อ จี เอส หรือมอเตอร์ไซค์สไตล์ Adventure เนี่ย ยืนขี่มันโอเคกว่า ทุกยี่ห้อนะครับ จะเป็น Tenere ผมก็เห็นเขายืนขี่ จะเป็นเอ่อยี่ห้ออื่น Triumph ใช่ไหมเขาก็ยืนขี่ แล้วก็ Harley Davidson ที่เป็นผมจำชื่อไม่ได้ว่ามันที่เป็นรถ Adventure มันก็ยืนขี่ สไตล์คือการยืนขี่นั่นแหละนะ เพราะถ้าดูคลิปต่างประเทศเขาก็ยืนขี่ คลิปคนไทยเขาก็ยืนขี่นะครับ ก็เป็นการมันก็อีกแบบหนึ่งอ่า ก็ให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ถ้าสมมติว่าจะทำแบบสไลด์ แล้วก็ปัดท้ายและอะไรเงี้ยเขาก็ยืนขี่กัน แต่ผมเองเนี่ย junior โคตรๆนะ ยังไม่ได้มีทักษะอะไรพวกนั้น ดังนั้นตัวผมเองก็ ก็ได้ฝึกวันนี้นะครับ ปรากฏว่าล้มแปะ ล้มในจังหวะที่รถเนี่ยมันมันหยุดที่ทราย พอดีด้านหลังเนี่ยมันมีบางจุดที่ขี่ไปบ่อยๆมันเป็นทราย พอหยุดมันล้มลงก็ ผมมีคติอย่างหนึ่งก็คือ มีพี่บอกผมว่า ความปลอดภัยสำคัญที่สุดนะครับ มีล้มจุดหนึ่งที่อยู่หลังบ้านเลยเนี่ย ปรากฏว่าล้มลงตัวผมก็ล้มกับรถลงไปนะครับ แน่นอนว่าแขนขาไม่เป็นไรหรอก แต่ตอนที่ล้มลงหัวฟาดพื้นเลย ตึ้งนะครับ แต่ว่าต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับ ตอนแรกเนี่ย ผมเกือบประมาทไปแล้วว่า เออ ขี่ในบ้านขี่ใกล้ๆอย่างเงี้ยไม่ไม่ต้องใส่นะครับ แต่ตอนนี้ผมสังวรเลยว่าต้องใส่หมวกกันน็อกขี่แถวๆเนี้ยขี่ใกล้ๆเนี่ยขี่ในบ้านเนี่ยก็นะครับ ขี่สไตล์ที่ผมฝึกหัดเนี่ยก็ต้องใส่หมวกกันน็อกทุกครั้ง เพราะถ้ามันล้มแปะลงไปเนี่ยเวลาตัวเราถ้าตัวเราล้มลงไปด้วยเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสที่ว่าหัวเราเนี่ยอาจจะไปชนกับหิน หรือดินหรือถ้าอะไรแหลมๆเนี่ยมันหัวแตกหรือเราเนี่ยบาดเจ็บสาหัสได้นะครับ ถุงมุงถุงมือ safety แล้วก็อะไรกางเกงที่ใช้ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย safety ไปเลยนะครับนี่คือสิ่งที่ผมรู้แล้วผมก็จะต้องใส่ใจตรงนี้ แต่โชคดีว่าผมได้ใส่ใจอยู่บ้าง ก็คือใส่หมวกกันน็อกนะครับ ใส่ถุงมือ ใส่รองเท้านะครับรองเท้าสำหรับขี่มอเตอร์ไซค์มันช่วย save ขา save ข้อเราได้นะเราซื้อมาขี่อะไรก็ได้ที่มันเป็นรองเท้าขี่มอเตอร์ไซค์อะนะครับ จะเป็นรองเท้า enduro ก็ยิ่งดีมันมันสูงแล้วก็ save เข่า save อะไรต่างๆได้นะครับ แต่ก็นั่นแหละก็ได้ประสบการณ์ที่ดีนะครับ ผมอัดคลิปนี้เอาไว้นะหนึ่งละได้ได้เรียบเรียงสิ่งที่ตัวเองเจอสองอาจจะมีมือใหม่หัดขี่แล้วมาตามรอยพี่รักแล้วก็อาจจะเออเจอนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ไปเรียนยังไม่มีโอกาสได้ไปเรียน แต่ว่าเรียนจาก YouTube นะครับ เรียนจาก YouTube นะ ก็เอาทักษะมามาใช้ อันนึงเลย คือทักษะการที่รถล้มแปะ แล้วก็พอมันล้มแปะเสร็จปุ๊บ จะเอารถบิ๊กไบค์ขนาด สองร้อยสามสิบสาม กิโลขึ้น บอกเลยครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ผมก็ไปเรียนจาก YouTube มาเหมือนกันแหละนะครับ ที่เขาให้เอาหลังดัน แล้วก็ค่อยๆยกขึ้นนะครับ โอ้โห มันจริงๆมันก็โคตรหนักเลยนะ มันไม่มีทางที่จะเอารถขนาด สองร้อยสามสิบ กว่ากิโลเนี่ยขึ้นได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ วันนี้ผมได้ใช้ทักษะนี้สามรอบ <laughs> เหนื่อยอ่าเหนื่อยเลยนะ แล้วก็นั่นแหละนะครับ ก็เลยหยุดซ้อมก่อน แต่กำลังขี่มันๆเลยนะนะครับกำลังขี่มันๆเลยนะ ก็เดี๋ยววันหลังก็ค่อยฝึกนะ ถ้ามันล้มแล้วเนี่ยต้องไม่กลัวนะครับ ต้องไม่กลัวนะครับ แล้วก็เอารถขึ้นแล้วก็ขับขี่ต่อไป อย่าหยุดนะ ต้องขับขี่ต่อไป แล้วก็ฝึกยืนนะครับ แล้วก็อันนึงที่ผมฝึกก็คือการใช้คลัตช์ คลัตช์ของรถนะ เราจะใช้คลัตช์ตลอดไม่ได้นะ พอยืนเสร็จปุ๊บนะครับ รู้สึกว่าพอยืนปุ๊บเนี่ย เราไม่ต้องเลี้ยงคลัตช์บ่อยๆนะนะครับ ผมเพราะแทบจะเดิมก่อนหน้าเนี่ยผมอาจจะใช้คลัตช์เยอะนะครับ ก็ค่อยเลี้ยงๆนะครับ มันจะมีตัดกำลัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลางๆเลี้ยงๆ แล้วก็ปล่อยเลย ให้รถอ่าไม่ต้องใช้คลัตช์นะ ก็ลงล้อไปเลย อันนี้ผมก็ได้ฝึกทักษะตรงนี้ และตอนยืนขี่เนี่ย ทักษะนี้ก็ได้ใช้เต็มที่ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ต้องพึ่งพาคลัตช์มากขึ้นนะครับ พึ่งพานิดเดียวเอง ซึ่งผมว่าผมน่าจะมาถูกทางนะ ผมว่าผมน่าจะมาถูกทาง เดี๋ยวต้องไปเรียนเก็บรายละเอียดจากผู้รู้ครูกูรูที่อยู่ใน YouTube ที่เขาสอนเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะของอะไรนะ Enduro Park อะนะ อันนี้ก็เอาความรู้มาแบ่งปันนะครับ เผื่อใครสนใจ เผื่อใครขี่มอไซค์อยู่เก่งๆก็มาแนะนำผมได้นะครับ โอเค